이번엔 멘토로서 태국에 다시 찾아왔는데 기분이 어떠세요?
어, 그때 태국 팬미팅을 이, 삼 년 전에 했었어요. 코로나 터지기 전에 왔었었는데 그때는 이제 팬들과 함께하는 마음으로 왔었는데 이번에 두 번째 방문인데 멘토로 오게 됐어요. 그래서 어, 사실 이 친구들한테 멘토라기보단 좀 친한 형, 형처럼 같이 연습하는 형처럼 좀 뭔가 궁금한 게 있으면 물어보고 좀 같이 연습할 때 도와줄 수 있는 그런 형이 됐으면 좋겠습니다. 네.
เขาบอกว่านะคะผมเคยจัดงานแฟนมิทติ้งเมื่อ สาม ปีก่อนที่ไทยก่อนที่โควิดนะคะจะระบาดเอ่อแล้วก็ได้กลับมาครั้งนี้เป็น mentor ซึ่งก็รู้สึกเอ่อดีใจมากๆเลย แต่ว่ามากกว่าที่จะเป็น mentor แล้วเนี่ยเขาอยากที่จะเป็นเอ่อพี่ชายให้ feel แบบพี่ชายมีอะไรก็มาถามผมได้เอ่อเดี๋ยวผมจะตอบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบสบายๆกันเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ네
อ่าโอ้โหนะฮะขออนุญาตนะครับเราจะโอ้โหหลายท่านนิดนึงนะบนเวทีนี้อาจจะแชร์คำถามกันแบบแชร์ช่วงเวลากันสักนิดนึงนะฮะท่านต่อไปคุณคิมอูซอกนะครับในการที่มาเป็น mentor ของรายการ Glow on Top ในครั้งนี้คำถามแรกคือรู้สึกยังไงบ้างฮะ
어, 네, 어, 김우석 씨 멘토가 되는데 기분이 어떠시는지 한번.
어, 네. 멘, 멘토가 되는데 기분이 어떠냐고요? 어, 저도 예상치 못한 일이라 좀 걱정이 되기도 하는데 어, 좋은 친구들과 함께 좋은 추억 저도 쌓는다고 생각하고 가도록 하겠습니다.
ก็รู้สึกเอ่อประหม่านิดนึงเพราะว่าก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าได้ร่วมงานกับทีมทีมงานทีมเพื่อนๆที่แบบว่าดีแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะคะจะทำเต็มที่ครับ
อืมแล้วผมมั่นใจว่าแฟนๆชาวไทยส่งกำลังใจให้หายประหม่าแน่นอน
อืม
นะฮะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าในช่วงต้นเดือนสิงหาคม
ค่ะ
นะครับประมาณวันที่หกนะใช่ไหม
ใช่ค่ะหกสิงหาใช่ค่ะ
จะมีแฟนมีตด้วย นะครับอยากจะให้กล่าวถึงแฟนมีตนี้สักนิดนึงครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะหรือว่าฝากไว้ก็ได้นะครับแฟนๆชาวไทยจะได้แบบติดตามกันฮะเชิญครับ
그리고 다음 달 팔월 육 일에 팬미팅을 있으신다고 들었는데요. 어, 어떠세요?
어, 네. 첫 태국에서 팬미팅이 있는데 네, 많이 사랑해 주셨으면 좋겠습니다.
อืมเป็นแฟนมีตครั้งแรกในประเทศไทยนะครับก็อยากให้ทุกคนเอ่ออยากได้รับความรักจากทุกคนเยอะๆนะครับอืมค่ะ
โอ้ฝากติดตามด้วยนะครับคำถามต่อไปนะฮะคุณมินจีครับ I've been your big fan since high school, which was only a few years ago, right? <laughs> No, not true <laughs> นะอยากถามคุณมินจีนะฮะว่ามีมาตรฐานวิธีรักษามาตรฐานในการเป็นไอดอลอย่างไรให้โอ้โหต้องบอกว่าอยู่มาจนถึงทุกวันนี้และยังได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องฮะ
아이돌 활동을 좀 긴 시간 동안 하셨잖아요. 그럼 아이돌 수준을 유지하는 방법은 어, 있으신지요?
어, 특별하게 유지 해야 하는 뭐 그런 건 노하우나 이런 건 없고요. 그냥 늘 항상 주어진 일들이 있을 때마다 최선을 다했고 그리고 포기하지 않으려고 노력을 했었던 것 같아요. 어, 안심하는 순간이 방심하는 거라고 늘 생각을 해서 방심하지 않으려고 늘 노력을 했었던 것 같아요.
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่มีงานเข้ามาเนี่ยก็จะทำเต็มที่เสมอค่ะแล้วก็เขาคิดว่าเอ่อปลอดภัยไว้ดีกว่าหมายถึงว่าเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะดีที่สุดค่ะ
เตรียมความพร้อมตลอดเวลานะครับ นั่นคือมาตรฐานการทำงานของต้องบอกว่าทางฝั่ง Entertainment ของเกาหลีใต้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคำขอคำแนะนำนะครับ ไปถึงคนที่เป็น generation ต่อไปที่จะมาเป็นไอดอลเนี่ยนะฮะว่าจะต้องแบบมีคำแนะนำไหนเป็นพิเศษที่อยากจะส่งถึง young generation อาจจะเป็นทั้งชาวไทยชาวเกาหลีใต้หรือว่าแฟนๆที่ติดตามฟังอยู่ตอนนี้ฮะเชิญครับ
음, 그럼 앞으로 아이돌가 되고 싶은 사람이 많잖아요. 어, 조언 좀 해주시면.
어, 이렇게 지켜보니까 아이돌을 준비하는 친구들을 보면 어, 열심히 하다가 중간에 슬럼프가 와서 그만두는 친구들이 굉장히 많아요. 그래서 그런 것들을 봤을 때 끝날 때까지 끝난 게 아니기 때문에 늘 포기하지 않고 끝까지 자기의 어, 레이스를 달렸으면 좋겠다고 조언해주고 싶어요.
อ่าค่ะก็จริงๆมีคนที่เตรียมตัวที่จะเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็ท้อแล้วก็ล้มเลิกยอมแพ้ไปซะก่อนเอ่อคุณมินจีก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ล้มเลิกนะคะอยากให้พยายามทำต่อไปเอ่อวิ่งไปตามลู่ทางของเราต่อไปสักวันหนึ่งค่ะมันจะต้องเป็นของเรา
โอ้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวครับ Very good advice indeed. A big round of applause. ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ คุณช่วยโบกิวนะครับ ขออนุญาตสอบถามถึงความรู้สึกครับ ตั้งแต่การร่วมรายการนี้มาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
이번 프로그램에 참여하시는데 기분이 어떠시는지.
음, 일단 K-팝을 너무 태국 친구들이 사랑해줘서 너무 기분 좋았고요.
เขารู้สึกอ่ะอ่ะเอ่อเขารู้สึกดีมากนะคะที่ได้รับเอ่อ
또
K-pop เนี่ยได้รับความรักจากแฟนๆชาวไทยทุกคนรู้สึกดีมากเลยค่ะ
아, 그리고 이제 한 번씩 쭉 봤어요. 셔플을 해봤어요. 근데 예전하고 이제 K-팝을 접한 후하고 애- 아이들의 실력들이 많이 달라져 있더라고요. 그래서 음, 많이 기대하고 있어요.
อืมเขาบอกว่าเขาก็ดูมาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะจนถึงทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันเขาก็ เอ่อเรียกว่าจับตาดูอยู่ครับอืม
ครับ
ค่ะ
มีการมี strategy มีกลยุทธ์อะไรบ้างในการที่จะบอกว่าคัดเลือกนะฮะว่าคือ เก้าสิบเก้า คนเอาจริงๆจำนวนก็ไม่ได้น้อยนะนะฮะแต่จะให้เหลือแค่เพียง เก้า คนเนี่ยนะครับขออนุญาตสอบถามอาจจะเป็นท่านใดก็ได้นะครับว่าแบบเราจะดูยังไงว่าใครที่เหมาะสมแล้วก็ใครที่จะเป็นแบบดาวที่จะเปล่งประกาย on top จริงๆ
한 분, 한 분만 대답해 주시면 되는데요. 어, 이제 구십구 명 중에서 아홉 명을 고- 골라야 되는데 어떻게 어떤 거를 보고 고르신 건지. <laughs>
유명남자씨.
아, 제가 받았네요. <laughs>
ผมเป็นผมนะครับ
어, 사실 이게 아홉 명을 골라야 된다라는 것보다 어, 좀 얼마나 더 열정적이고 그 꿈에 대해서 더 신경을 많이 쓰느냐인 사람이 될 것 같아요. 저희의 투표라기보단 이제 대중분들이 보셨을 때 아, 저 친구는 진짜 되겠다 하면은 그 아홉 명에 들지 않을까 저는 생각이 듭니다.
เอ่อสำหรับผมนะครับมากกว่าที่จะเป็นการเลือกเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะดูจากใครมี passion มากที่สุดใครดูมีแบบความตั้งใจมากที่สุดจนส่งผลไปให้คนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเห็นแล้วผมคิดว่าคนคนนั้นแหละที่จะมาอยู่ในเก้าคนที่ได้รับการคัดเลือกครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ ครับ Thank you so much to our special mentors from South Korea, but you still remain on the stage. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับทุกท่านครับ
아직 네
ยอดเยี่ยมมาก ๆโอ้โห ส่งเสียงกรี๊ดได้นะ กรี๊ดได้ กรี๊ดได้อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะ นะฮะ <laughs> คือกรี๊ดเนี่ย
민지 <laughs> 민지 씨 팬이 팬이시래요. 그리고 <laughs> 그리고 빼놓을 수 없는 너무 잘생기셔서 잘생기셨어. 그래서 설레 너무 설렜다고 말씀을 하셨어요. 모두
아,
다요.
다
네, 다요.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
아, ค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้โห
되게 부끄럽 네요.
ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ
네.
ชอบชอบค่ะ
ชอบอ่ะถ้าอยากอยากจะให้สักท่านหนึ่งฝากติดตามรายการนะครับนี้ว่ามันจะมีความสนุกสนานมีความเข้มข้นนะครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์พิเศษที่ทางทีม mentor ฝั่งเกาหลีเนี่ยเตรียมมาแบบเป็นพิเศษ
그
เอาเป็นตัวแทนสักท่านหนึ่งก็ได้ครับ
네, 한 분만 그 마지막으로 이 프로그램 좀 어, 뭐라 해야 될까? 멘트 조언?
이 프로그 램에 대한 조언, 여기서 뭘 할지에 대한 조언 말 씀이 신 거 예요?
예, 예. 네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 .
아, 예.
감사합니다.
먼, 먼저.
어, 여보세요? 음. <laughs> 어, 저는 좀 미리 와서 아이들을 연습하는 것도 보고 어떻게 지금 진행해 나가고 있는 거를 체크를 좀 했어요. 어, 저는 이제 어떻게 진행할 거냐면은 실력보다 잘하는 것보다 좀 열심히 하는 모습, 그리고 성장 가능성, 그리고 이 친구가 얼마나 열심히 해서 얼마나 많이 발전되는지를 보며 보, 보고 이제 평가를 할 겁니다.
ก็เอ่อคุณโฮกิวนะคะเขาก็มาที่ไทยแบบก่อนคนแรกเลยเพื่อที่มาดูว่าเอ่อทั้ง เก้าสิบเก้า คนเนี่ยมีการพัฒนาเป็นยังไงบ้าง พัฒนาไปถึงขั้นไหนบ้าง คือมากกว่าที่จะดูความสามารถตั้งแต่ตอนเข้ามาร่วมแข่งขันเนี่ยนะคะเขาดูว่าเอ๊ะคนนี้ไปถึงตรงนี้แล้วตั้งใจขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาจะประเมินคะแนนจากตรงนั้นมากกว่า
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ๆ ติดตามกันนะครับว่าความสนุกสนานความเข้มข้นในเรื่องของการคัดเลือกนะครับผู้เข้าแข่งขันกันจากทั้งหมด เก้าสิบเก้า ท่านนะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยให้เหลือแค่เพียง เก้า คนเท่านั้นที่จะ Glow on Top จริง ๆ นะครับ กับ Glow on Top Premiere ในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ A big round of applause. Well, thank you very much,
Thank you.
all of you, our remarkable mentors from Thai and from uh, from Thailand, from South Korea as well.
감 사합니 다.
เอาขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่ง.